เมื่อวันที่ไปกำแพงนะ ไปกำแพงเพชรมาครับเพื่อนๆ เดินทางบนถนน มันเป็นถนนหลักที่ วิ่งตรงจากสุโขทัยไปยังกำแพงเพชร ช่วงพานกระต่ายอ่ะ ไอช่วงพานกระต่ายมันจะมี นาข้าวอยู่ติดถนน สีเลน คือมันมีอยู่จุดหนึ่งครับที่มันทำให้ผมเอะใจมากเลยเพื่อนๆ ข้าวมะลิที่เขาปลูก มันเป็นช่วงที่เขาเก็บเกี่ยวแล้วอะเนาะ แต่ว่ามันมีอยู่ มันเป็นกระจุกกระจุกเป็นรัศมีเหมือนครึ่งวงกลมอะตามช่วงของเสาไฟเป็นช่วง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  บางจุดข้าวก็ยังไม่ออกรวงเลย บางจุดก็เพิ่งออกรวง มันเลยทำให้ ผมตั้งข้อสังเกตถึงปัญหาที่เกิดขึ้นเนี้ย ทำไมเราไม่คิดจะแก้ไข ทำไมเราถึงปล่อยให้ข้าวในนาเรามันสุกไม่พร้อมกันอย่างนี้ ไอ้ปัญหาเรื่อง เรื่องนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปบอกให้กรมทางเนี่ยเขา ปิดไฟหรือย้ายแสงสว่างนี้ได้นะครับ เพราะมันก็เพื่ออำนวยความสะดวกของคนที่สัญจรบนถนนเนาะไอ้บังเอิญนาเรามันไปอยู่ในรัศมีนั้น มันก็ได้รับผลกระทบ ที่นี่จุดที่ผมสังเกตเห็นเนี่ยเพื่อนๆ มันไม่ได้เป็นทั้งแถบ ในแนวเส้นตรง ขนานถนน มันจะเป็นเพียงแค่รัศมีของบูมของโฟกัสของแสงอะที่มันเป็นส่วนของขอบหรือชายของแสงที่มันไปตกกระทบกับต้นข้าวใน ในระยะที่ถูกอ่ะ มันจะเป็นครึ่งวงกลม ครึ่งวงกลม ครึ่งวงกลม ตามช่วงเสาไฟ ช่วงเสาไฟ ช่วงเสาไฟ ที่มีเสาเสาสูงอ่ะ เสาสูงอย่างตัวตัวอย่างเนี่ยเนี่ยตัวอย่างอย่างที่ขึ้นให้เนี่ย ซึ่งไอ้แสงไฟดังกล่าวเนี่ยเพื่อนๆ มันจะเป็นแสงสีเหลืองอำพันไอ้แสงสีเหลืองอำพันเนี่ยมันมีการตอบสนองต่อข้าวเราสูงมาก เพราะมันมีความยาวต่อคลื่นแสงที่มันใกล้เคียงกับดวงอาทิตย์ มันเลยทำให้ ข้าวเราอะที่เพาะปลูกอย่างข้าวมะลิหรือข้าวเหนียวนาปีที่มีความไวต่อช่วงแสง มันมีผลกระทบต่อการให้ผลผลิต เมื่อเรารู้ว่าแสงอำพันเนี่ยมันมีผลกระทบกับการออกรวงของข้าว ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ของดินหรือไม่เกี่ยวนะเพื่อนๆนะ เรื่องนี้มันเกี่ยวกับแสงล้วนๆเลยที่ไปมีผลกับการออกรวงของข้าวเนาะ ไอ้จุดที่ผมเห็นว่ามันพอจะเป็นเรื่องราวที่นำมาพูดได้เนี่ย คือปัญหามันไม่ได้เกิดทั้งผืนตามแนวยาว อย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปเมื่อกี้ครับเพื่อนๆ ปัญหามันเกิดขึ้นเฉพาะช่วงเสาไฟ เสาไฟ เสาไฟ ที่เป็นเสาเสาแสงสว่างอ่ะ มันจะเป็นรัศมีเป็นครึ่งวงกลม มันไม่เยอะครับเพื่อนๆ มันไม่เยอะ วิธีการแก้ปัญหานะเพื่อนๆนะ ให้ทำอย่างนี้ครับ ตั้งแต่ช่วงข้าว ข้าวเริ่มจะแต่งตัว ตั้งแต่ระยะข้าวเริ่มจะแต่งตัวนะ ย้ำนะ ตั้งแต่ระยะข้าวเริ่มจะแต่งตัว ให้เพื่อนๆเอาสแลนค่าความทึบแสง ที่มีค่าความทึบแสงอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเอามาตั้งตั้งเป็นช่วงเลยแล้วเราก็รู้ครับจากภาพที่ผมไปเห็นมาเนี่ยผมก็เห็นว่าปัญหามันไม่ได้เกิดเป็นแถวยาวปัญหามันเกิดแค่เป็นช่วงรัศมีโค้งนิดเดียวเองมันไม่ได้เยอะครับ เราก็สละสแลนสักนิดนึงเอามาปักในช่วงนั้นน่ะมันก็มีอยู่วิธีนี้แหละครับที่มันจะช่วยเรื่องนี้ได้วิธีการสังเกตว่า เราจะปักสแลนที่ความสูงระดับไหนที่มันจะทำให้ พ้นรัศมีของแสงที่มันไม่ไปกระทบกระเทือนกับการให้ผลผลิตของข้าวเราเนี่ยให้เพื่อนๆลองสังเกตช่วงตอนเย็นๆนะครับหลังจากที่เพื่อนๆดึงสแลนขึ้นอ่ะ ในจุดที่มันมีปัญหาแสงอ่ะนะ พอดึงขึ้นอ่ะลองสังเกตดูรัศมีของแสงอ่ะครับว่ามันพ้นหรือเปล่าถ้ามันพ้นแล้วมันทำให้มันมืดมัวได้ บริเวณนั้นน่ะต้นข้าวก็จะออกรวงเหมือนกันหมดเลยครับ ทุกสวนเลยที่เคยมีปัญหาอยู่แต่ก่อนนะครับปัญหานี้จะหายเลยครับเพื่อนๆ คุณไม่ต้องไปทำอะไรเลยแล้วสแลนนั้นน่ะ ถ้าเราเก็บดูแลรักษาดีๆถ้าลมมันไม่เอาของเราไปกินก่อนนะ เราสามารถใช้ต่อในปีต่อต่อไปได้ครับ หลังจากที่เก็บเกี่ยวแล้วหลังจากที่ข้าวให้ผลผลิตเรียบร้อยแล้วเราก็เก็บได้ เก็บมวนมวนมวนไว้แล้วก็ฤดูกาลหน้าเราก็เอามาใช้ใหม่ช่วงที่ข้าวเริ่มต้นเริ่มจะแต่งตัวเริ่มที่จะเป็นป้องขึ้นมา เราก็เริ่มเอาเนี่ยสแลนมาตั้ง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 เป็นช่วงช่วงแนวแนวการตัดแบ่งนา มันอาจจะมีน้อยเจ้านะเพื่อนๆที่ที่เป็นแนวขนานถนน ผมเชื่อว่ามันคงไม่เยอะหรอก ไอ้จุดที่มันมีปัญหามันก็เป็นแค่เฉพาะช่วงอ่ะเฉพาะสวนมันก็ไม่จำเป็นจะต้องดึงสแลนยาวไปทั้งผืนเป็นเป็นสวนสวนสวนอ่ะก็ใช้ลักสูง ตั้ง ตีตอหม้อก่อนแล้วก็ตีเสาตอหม้อโดยเอาตอไม้จริงแล้วก็ยึดลวดแล้วก็ ดึงขึงสแลนขึ้นไปข้างบนครับปัญหานี้หายครับเพื่อนๆหายหายเลยครับนะหายเลยแล้วข้าวก็ออกรวงได้ตามปกติเลย นี่ก็คือวิธีการแล้วก็แนวทางในการจัดการกับปัญหา เรื่องแสงเหลืองอำพันที่มีผลกระทบกับการออกรวงข้าวที่ไวต่อช่วงแสงยางมะลิยางข้าวเหนียวพันธุ์พื้นเมืองเนาะ